บางคนนอนตายไปแล้วด้วย
อืม
นอนอ้าปากหวอตายไปแล้วด้วยเราเดินผ่านเนี่ยแต่เช้าต้องเดินไปกินข้าวก็ต้องเห็นก่อนกินข้าวต้องมาเห็นแบบเนี้ย
อืม
ยุคนั้นนะมันก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยจากที่เราหลอนๆเนี่ยมันก็กล้าแกร่ง ก่อนกินข้าวต้องมาเดินเห็นคนตายก่อนนอนเรียงโอ้โห
เหมือนเดินในนรกเลย
เหมือนเดินอยู่ในนรก
โอ้ไม่สุดยอด
ในยุคนั้น
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ พี พี Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะครับกับรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่นะ ครั้งที่แล้วเนี่ยคุยเรื่องมวยไป
ครับผม
เต็มเครื่องเลยกี่คนก็ไม่รู้ <coughs> ตอนนี้ขอวนกลับมาคุยเรื่องในคุกหน่อย
อ๋อได้ครับ
อ่าเพราะว่าผมมีหลายประเด็นหลายเรื่องมากเลยที่อยากจะถามและผมเชื่อว่า หลายๆคนที่ดูอยู่เนี่ยก็อยากจะรู้อ่ะเข้าเรื่องแรกก่อนเลยนะ มีไหมพวกกระเทยซามูไรเนี่ย
กระเทยซามูไรเนี่ย
อืม
ไม่ไม่รู้ถึงขั้นซามูไรเปล่าแต่กระเทยโหดๆเนี่ยผมผมว่ามีแน่มีแน่ มีแน่เพราะผมจากที่ผมเคยเห็นเห็นนะ
อ่า
กระเทยก็คือกระเทยก็ ถ้าดูดีๆก็คือผู้ชายนี่แหละเขาก็แบบว่ามียีนผู้ชายอยู่ในตัวเนี่ยนะก็จะมีความดุดันเหี้ยมเกียมบ้างก็มีมีมีผมเคยเห็น
อืม ครับ
ผมเคยเห็นอยู่ อยู่คนหนึ่ง เคยเห็นอยู่คนหนึ่งที่ อ่าที่พิเศษทน
ครับ
ก็ ถามว่าสวยไหมสวย
อืม
หน้าตาสะสวยก็คือว่า ถ้ากระเทยสวยเนี่ยเขาก็เขาจะไม่ขาดผู้ชายอยู่แล้วเขาจะไม่ขาดอยู่แล้วแต่ว่าคนนี้เขาไม่ได้สวยอย่างเดียว
อืม อืม
เขาโหดด้วย
<laughs>
ผมเห็นเขาจะมีเรื่องมีราวกับผู้ชายบ่อย
อืม
ก็จะมีประเด็นแบบว่า ใส่ตวนบ่อยกระเทยขาตวนเนี่ย
อืม เออโห
ใส่ตวนเป็นประจำ
เออ
ใส่ใส่จะเป็นคดีเดิมๆก็คือคดี เตะหน้าผู้ชาย
<laughs>
กระทืบหน้าผู้ชายแล้วก็ใส่ตวนเป็นประจำผมผมเคยผมผมรู้จักเขาเขาชื่อเนี่ยชื่อดวงชื่อดวงเหมือนชื่อดวง
เออ อืม ล่ะเออเออเออ
ปัจจุบันนี้เห็นเงียบๆไปไม่รู้ไปไหนแล้ว
อาจจะเข้าไปวนเวียนอยู่ข้างในหรือเปล่าก็ไม่แน่
ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
เอาผมเห็นเขาเขาสวยนะแต่ว่าเขาโหดเขาโหดโหดโหดผมผมเห็นเขาเตะหน้าผู้ชายบ่อยๆแล้วก็ใส่ตวนบ่อย
เขาโหด อืม
ใส่ตวนจนถึงขั้นว่าผบก
อืม
ต้องเรียกไปปรับทัศนคติ
เออ
ว่าดวงเนี่ยเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้อันอันนี้เป็นสำเนียงผบก
อ่าอ่า
ดวง เห็นที่เราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะถ้าถ้าเธอทำตัวแบบนี้ บอกทำทำไมก็คือว่าถ้าเธอไม่เลิกพฤติกรรมแบบนี้ เธอจะอยู่ที่นี่ไม่ได้อะนะจะต้องส่งเธอไปที่อื่นก็คืออาจจะเป็นซุปเปอร์แม็กอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เตะหน้าผู้ชายถึงขั้นจะไปซุปเปอร์แม็กเนี่ยคิดดู
เออ
นี่คือวีรกรรมของกระเทยโหดๆคนหนึ่ง รุ่นเก่าๆมันก็เคยเจอ
อ่ะ
เก่าๆรุ่นโบราณหน่อยเงี้ยก็คือก็เป็นกระเทยแหละ
ครับ
แต่ลายเต็มตัวเลยนะ
เฮ้ย
ลายนี่แบบว่า ลายนี่เขียวเลยมังกรพันแขนโอ้โหมังกรเก่าๆเต็มตัวเลย
เออเออ
อ่า เป็นกระเทย
อืม
แผงหน้าไม่มี
เออ
ว่ากันว่าแผงหน้าที่หายไปเนี่ยมาจากแผลบูล้วนๆกระจังหน้าที่หลุดออกไปเนี่ย
เออ
จากแผลบูล้วนๆว่าผมไปเจอที่ประตูชัยมั้งสมัยนู้น
อืม
เอ่อ nickname เขาตอนนั้นชื่อจันแรม
อ๋อ
ชื่อจันแรม
จันแรม
แต่ว่ากันว่าก่อนที่จะมาเป็นจันแรมเนี่ยเขาเป็นโกมาก่อน
อ่า
เป็นโกเป็นอะไรมาจากไหนไม่รู้เขาเรียกกันโกมาก่อนแล้วอยู่ๆกลายมาเป็นจันแรมได้เมื่อก่อนผมเห็นก็ตกใจมันเป็นกระเทย แต่บอกว่าบุคลิกนี่แบบว่า นักเลงยังกลัว
เออ
ถ้าเวลาเขาเอาเรื่องเอาราวเนี่ยแบบว่าเวลาเขาจะบู๊นี่คือว่า เต็มเต็มสูตรอ่ะคนนี้ถ้าเขาจะบู๊เต็มทรงอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเขาไปกายในคุกไว้อย่างเงี้ย
ก็มีส่วนก็มีส่วนเขาน่าจะไปกลายไปไปแบบว่าไปค้นพบไปค้นพบตัวเองข้างในอะไรอย่างเงี้ยว่าเราที่แท้เราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีส่วน อ่า เออ จันแรมนะ
ชื่อจันแหลมเมื่อก่อน
โอ้โหนี่ก็คือเรื่องของกระเทยซามูไรนะ
นี่กระเทยโหดๆมีมีมี
มีมีนะมีอยู่นะ <coughs> และทำไมนักโทษกับกระเทยเคยเจอเห็นไหมเขาสู้กันต่อยกันมีไหมหรือว่าที่โกไม่กล้า
ส่วนมากนะผู้ผู้ชายในคุกจะไม่ค่อยอยากไปมีเรื่องกับกระเทยหรอก
อืม
อาย ทะเลาะกับกระเทยก็อายแล้วให้ไปต่อยกับกระเทยก็อายเข้าไปอีก
เออ ไปกันใหญ่นะ
ไปกันใหญ่อีก
นั้นเนี่ยเขาจะไม่ทำกัน
ในนั้นเนี่ยที่ผมอยู่ที่บางบอนที่ผมเห็นน่ะมีมีแบบว่าพ่อบ้านกระเทยมีนะ
เออ
พ่อบ้านของกระเทยเนี่ยเขาเรียกกันแม่เนี่ยมีนะคือทั้งหมดทั้งมวลนี่ขึ้นอยู่กับเขาเนี่ย เขาเป็นคนดูแลมีนะ
เออ
ในนั้นมีนะที่บางบอนเห็นจะมีแบบว่าเป็นบ้านกระเทยแล้วเขาจะเป็นคนดูแลทั้งหมด แล้วผู้ชายก็ไม่กล้ายุ่งกับเขาด้วยให้ความเกรงใจเขาก็มีนะ
เออ
มีนะมีนะเขาก็เขา
เออมีนะหัวเรือกระเทยก็มีนะเออ
มีมีนะหัวเลยกระเทยก็มีไม่ใช่กระเทยเข้าไปแล้วแบบไม่ไม่มีสังกัดก็อยู่ยากหน่อยนะแต่นี่เขาแบบว่าเขาดูแลมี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 ที่บางบอนมีผมเห็น
อืม อืมอืมอันนี้ที่บางบอนก็มีนะเอาละนี่ก็คือเรื่องของกระเทยนะอ่ะมาคุยเรื่องความเป็นอยู่บ้าง
<coughs> ความเป็นอยู่ในคุกเนี่ยนะในยุคที่ผมอยู่อ่ะ ผมเข้าไปได้ยุคยุคเก่าๆยุคเก่าในลักษณะที่สมัยที่ผมอยู่ย้อนไปเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ย
โอ้โห
ผมเข้าคุกในยุคนั้นเนี่ยห้องแรกรับยังไม่มีเลย
ห้องแรกรับไม่มี
คือมันไม่ยังมันยังไม่ทำเป็นระบบระเบียบอย่างนี้ห้องแรกรับไม่มีเนี่ยคนใหม่เข้าไปเนี่ย คือเข้าไปอาจจะมีแดนแรกรับแต่ส่งเข้าไปในแดนเขาเรียกว่าแดน
อืม
แดนที่แบบว่าแดนแดนเด็ดขาดแล้วเนี่ย
อืม
แดนไอ้นี่แล้วพอเข้าไปแล้วฟึบ ก็ส่งเข้าไปนอนห้องเสมียนก่อนคืนนึง
อืม
พอเช้าไขลงมาเนี่ยชีวิตจะดำเนินยังไงต่อ <laughs> เมื่อว่า
เออ
รั่วเลยคนเข้าคุกวันแรกรู้แล้วว่าคืนนี้ส่งมานอนห้องนี้
อืม
พอตื่นมาเนี่ยจะไปไงต่อ
เออ
ไม่รู้อะไรเลยงงเลยเดินลงมาจะไปไหนต่อจะทำยังไงต่อกับชีวิตยิ่งกว่าคนต่างจังหวัดเข้ามาหมอชิดอีก
อื
ยืนงงเลยเฮ้ยจะไปไงต่อวะเนี่ยชีวิตจะเดิมๆจะไปอาบน้ำตรงไหนจะไปกินข้าวไงไม่มีคนคอยบอกนะ
ไม่มีใครสนใจเราเลย
ไม่มีพี่เลี้ยงอะไรบอกให้เดี๋ยวต้องไปตรงนี้ไม่มี
เออ
เดินลงมาแต่ว่าเข้าไปแล้วก็คือว่าไปอยู่ในสภาพแล้วก็คืองงไปก่อนเลยคืองงแบบว่ายังไงต่อวะไปไงต่อ
เออ เออ
ไปอาบน้ำยังไงขันสบู่ที่ไหนอะไรมุงม่วยหมด
อืม
ในกรณีที่ถ้ามีคนมารู้จักมารับ
อืม
อ่ะก็โชคดีไป
เออ
แต่จะมารับตรงไหนมาเจอตรงไหนยังงงเลย
เออเออ
เฮ้ยกูไปกูจะไปไงต่อถ้ามีพวกมาดึงไปก็ดีแต่ถ้าไม่มีเนี่ยยืนงงทั้งวัน
อืม
เขาอาบน้ำกันแล้วก็ยืนงงเขาทำอะไรก็งงไปหมดอ่ะเพราะมันไม่รู้อะไรเลยสมัยนู้นนะ
อืม เออเออเออ
แล้วถึงเวลาปุ๊บก็ประกาศเรียกชื่อ เอ่อ จ่ายห้องนอน
อืม
ว่าจะไปตกห้องไหนห้องไหนเงี้ย
อืม
พอเข้าห้องไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าถ้าเป็นคดียาเสพติดนะก็จะถามว่าอ้าวนี่มาอะไร ถ้ามาม้านอนไปเลยเพราะเดี๋ยวม้าต้องตาย ต้องตายอย่างน้อยเป็นอาทิตย์
เออเออ
ม้าตายนอนไปก่อนเลยอ่ะถ้ามาผงเนี่ยเขาจะดูอาการก่อน
อืม
ถ้ามาแบบว่าผงดูอาการถ้ามีอาการเขาจะเอาไปให้ไปแช่น้ำให้ไปชนน้ำอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า
นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วห้องที่ผมนอนในยุคนั้นน่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสื่อบันเทิงอะไรใดๆทั้งสิ้นที่ผมอยู่มีเพียงแค่ พื้นปาเก้เก่าๆล่อนๆที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยตัวเลือดนานาพันธุ์
เออ
ก็ไม่มีอะไรอีกเลย
เออ
อ่าทีวีไม่มีในยุคนั้นไม่มีทีวีให้ดู
เออ
ความบันเทิงนี่ก็จะมากับจากการแบบว่า ตีตีขันร้องเพลงตีกระป๋องกระแป๋งร้องเพลง
เออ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 ทันอยู่
แล้วก็ฟังเรื่องเล่ามีแค่นี้จริงที่เหลือไม่มีอะไรมีพัดลมเก่าๆสองตัว
อืม
อ่าไอ้พื้นผนังก็จะแบบทุกอย่างมันดูเก่าดูโทรมหมดความเป็นอยู่นั้นแล้วว่าตอนผมเข้าไปใหม่อ่ะตอนแรกยอด
อืม
ยอดในห้องมันแค่สี่สิบต้นๆก็ยังพอลงไปได้
อืม เออ
เฮ้ยพออยู่ไปอยู่ไปยุคนั้นมันมาทุกวัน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 
เข้าทุกวันเลย
เข้าทุกวันเข้าจนใจหายเลยอย่างเงี้ยอย่างคนใหม่เข้ามาเนี่ยเข้าทุกวันเนี่ยเราดูเนี่ยโหแม่งเข้ามาวันเป็นร้อยสมัยนั้นเนี่ย
เออ อืม
แล้วดูโหแล้วมันจะไปนอนกันตรงไหนวะเนี่ย
อืม
จนบางทีความรู้สึกเราแบบ ไม่อยากขึ้นเรือนนอนเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าทรมานที่สุดแล้วมันมันเบียดมากจากสี่สิบต้นๆเนี่ยห้าสิบมาเป็นห้าสิบหกสิบ
อืม อืม
หกสิบนี่แทบบ้าแล้วแทบจะอยู่ไม่ได้แล้วแม่งไปเจ็ดสิบ
เออ โหนอนยังไงวะเนี่ย
เอ่ออ่าห้องเนี่ยมันจะอ่ามันจะคิดว่าสี่อ่า อ่ากว้างคูณยาวประมาณนักสี่คูณแปด
อืม อ่าอ่าอ่า
กว้างสี่ยาวแปด
อ่าอ่า
แล้วมันอัดเข้าไปแปดสิบกว่าคนเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบว่า ที่นอนเนี่ยถ้ามาตรฐานในคุกในยุคนั้นมันจะมาลักศอกกับฝ่ามือ
อ่าอ่าใช่สมัยก่อน
อ่าฝ่านี้จะนอนศอกกับกว่าฝ่ามือแค่นี้แต่ตอนมันจำนวนคนมันเพิ่มขนาดนั้นเนี่ย ที่นอนเหลือเหลือ เหลือไม่ถึงฝ่ามือ ที่นอนเราเนี่ย
เออ
ไม่ไม่ถึงนะ
เออแล้วมันนอนเขาแปดสิบเดี๋ยวพี่อธิบาย
ก็เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะนอนได้ยังไงครับความรู้สึกมันจะมันจะนอนได้ยังไงเนี่ย
เออ
มันจะลงยังไงดีกว่ามันจะลงไปได้ยังไงแค่นั่งก็ลำบากแล้ว
อืม
คือเรานั่งเนี่ยเราลุกเข้าบล็อกไปเนี่ยกลับมาที่หายแล้ว
อืม
ต้องแหวกกันเพื่อไปนั่งจะยืดขาทีก็ต้องขอกันทีขอยืดขาหน่อยอะไรเงี้ยยืดมันเมื่อยทรมานนั่งกันอยู่เนี่ย
อืมอืม อืม
พอจะนอนเนี่ยมันลงไม่ได้หรอกแต่มันก็ต้องมีวิธีจัดให้ลงคือ มันก็จะนอนทับกัน นอนตะแคงลง
อ่า
เอาเอาตะแคงข้างลงแล้วมันก็จะทับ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 กันฟีโน่ที่เขาเรียกฟีโน่
เออโอ้ย
นอนทับกันทับทับกันเงี้ยแล้วมันจะต้องมีอยู่แล้วในกรณีที่ลงไม่ได้ จะลงยังไงลงไม่ได้แต่เดี๋ยวมันจะลงได้โดยอัตโนมัติ
อืม อืม
อ่าเพราะมันจะมีแผนกย่ำให้ลง ในห้อง วิ่งเหยียบปั๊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 บย่ำให้ลงเนี่ยไม่ลงเดี๋ยวลงไปเองอ่ะไม่ลงก็กระทืบกระทืบเดี๋ยวมันก็ลงไปเอง
เออ
เนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทุกวัน ผมผ่านไอ้ตรงนั้นมาได้เนี่ยความรู้สึกมันเป็นอะไรที่ตอนนั้นผมอยู่นอนอย่างนั้นเนี่ยประมาณได้ครึ่งปี
อืม
อยู่สภาพอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหถ้า แบบว่าเรานอนเนี่ยเบียดกันเนี่ย ไอ้นี่ก็ตัวเหม็นเหลือเกิน
เออ
ข้างๆไอ้นี่ก็เหม็นไอ้นี่ก็หิดแดกแล้ว
เออ
หิดขึ้นแล้วอะไรแล้วเงี้ยแล้วมันโอ้โหนอน ผ่านตรงนั้นไปได้ความรู้สึกผมแม่งแบบ ถ้าผ่านตรงนี้ได้เป็นอมตะชีวิตเป็นอมตะแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วโอ้โหมันเป็นอะไรที่แย่มากนี่คืออันนี้คือเรื่องราวบนเรือนนอนกว่าจะนอนกันได้เนี่ยโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่แบบว่า
อืม เออ อืม
และที่สำคัญเนี่ยน้ำไม่ค่อยจะไหลด้วย
อืม
ที่บล็อกไม่มีน้ำอีกอะไรอีกโอ้โหไม่อยากจะขึ้นห้องเลยเนี่ย พอเราเริ่มอยู่ไปอยู่ไปอย่างเงี้ยปรับตัวอยู่ไปนี่คือบนเรือนนอน พออยู่ไปเนี่ยสักระยะหนึ่งตัดสินแล้ว
อืม
อะไรแล้วเนี่ย ไอ้นี่จะเริ่มมาแล้ว ผื่นคัน
เออจิตตมอย
ฮิตมอย
เออเออเออ
กาก เริ่มจากกากเกลื่อนก่อน เริ่มมาทักทายเราแล้วเริ่มเกาเริ่มคัน หิดมาแล้วอ่าที่นั่นเขาจะเรียกกันว่า เม็ดเด็ดขาด
เม็ดเด็ดขาด
เม็ดเด็ดขาดมาแล้วนั่นหมายความว่าเดี๋ยวหมายเด็ดขาดจะตามมา
เออ
อ่าเขาเรียกว่าเม็ดเด็ดขาดมันจะมาไล่ๆกัน
เออ
หมายเด็ดขาดมาเมื่อไหร่อ่าเม็ดเด็ดขาดมาเมื่อไหร่แสดงว่าหมายเด็ดขาดตามมาแล้วตอนนี้เม็ดเด็ดมันจะเป็นอายุอายุงานมันจะประมาณนั้นคือช่วงเวลาอยู่นั้น
เออ
มันจะเริ่มจากเกาเนี่ยผื่นคันคือ มันเป็นโรคติดต่อ
อืม
โรคติดต่อทางผิวหนังเนี่ยมันนอนเบียดกันทุกวันมันร้อนมาอะไรเนี่ยมัน มันไอเนี่ยมันมันเป็นมันก็ติดกันหมดอยู่แล้ว
อืม
เริ่มคันเริ่มมีอาการคันเนี่ยเริ่มจากเกาเบาๆก่อน
อืม
เกาเบาๆคันเริ่มเป็นผื่นแล้วคันเกาเกาเบาๆเนี่ยถ้าเป็นแนวดนตรีก็จะเป็นประมาณอะคูสติก
เออเออเออ เออ
เกาเบาๆก่อนแต่ของแบบนี้ไอ้โรคแบบนี้พอเราเกามันยิ่งเกามันยิ่งลามยิ่งเกามันยิ่งเละพอเกาอะคูสติกไปเรื่อยๆเนี่ยทีนี้เริ่มเปลี่ยนแนวแล้วเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ย
อืม เออ
เริ่มจะ hard rock แล้ว ทีนี้ไม่เกาแล้วทีนี้ลีดแล้ว โหบางคนลีดสายขาดเลยนะ บาง บางคนเนี่ยลีดแบบแบบ
เออ
มันมากอ่ะมันเล้าอารมณ์มัน hard rock อ่ะมันมันมาก
เออ
ยิ่งเกาแบบเกาอร่อยเลยไอ้โรคพวกเนี้ย พอพอเกาเกาไปเรื่อยคันไปเรื่อยมันก็เละ เละแผลมันก็เละเละเละ เละจนถึงขั้นแบบว่า เขาเรียกว่ามัน มันเต็มตัวแล้วอ่ะหิดอ่ะผมเห็นที่หิดหิดที่ที่นั่นนะไอหิดตะมอยเนี่ยเห็นที่มันหนักที่สุดนะ แม่งเอาผ้าพันอย่างกับมัมมี่นอนอยู่ใต้ตึกอ่ะ
อืม
คือเละมากคือแบบว่าน้ำเหลืองไม่ดีอะไรไม่ดีด้วยเละเทะนี่คือตะมอย ตะมอยเนี่ยตอนแรกผมคิดว่า มันเป็นศัพท์นะ คำนี้ไอ้คำว่าตะมอยเนี่ยผมเพิ่งมาเพิ่งมากระจ่างเนี่ยเพิ่งมารู้จักตอนรอบล่าสุด
อืม อืม
ในรายการที่ทางเรือนจำเขาเปิดด้วยเรื่องเล่าชาวเรือนเรือนจำ
อ่าอ่าอ่า
ใครจะไปคิดหนึ่งว่าครั้งหนึ่งเนี่ย คุณสรยุทธ์เนี่ยเขาต้องมานั่งถกประเด็นเรื่องหิดตะมอยในเรือนจำใครจะไปเชื่อสรยุทธ์เขาคุยกับหมอโรคผิวหนัง
อืม
ให้นักโทษรู้ว่าไอ้หิดตะมอยเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ทำไมมันเป็นกันทั่วไอ้โรคนี้มันเป็นเฉพาะในเรือนจำ
อืม
เราก็ได้ความรู้ว่าอ๋อเขาเรียกว่าเป็นเป็นเชื้อโรคประจำถิ่น
อืม
มันเป็นเชื้อโรคประจำถิ่นและไอ้ตะมอยเนี่ยมันคือชื่อจริงๆของมันนะ มันคือชื่อจริงไม่ใช่ศัพท์แสลงไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะ
<laughs> เออเออเออ
ตะมอยเขาบอกว่ามันหิดตะมอยมันเป็นจากหมา
อืม
สู่คน
อืม
แล้วคนก็ไปสู่คนอีกที
อ่า
และเชื้อโรคเนี่ยมันเสือกอยู่ในแดนนั้นอยู่อย่างนั้นน่ะเราก็ติด
เออ
มันจะติดอ่ะมันจะไอเชื้อโรคเนี่ยมันจะสำแดงอิทธิฤทธิ์อ่ะกับคนใหม่
เออ
คนใหม่เนี่ยจะเป็นเยอะจะเป็นเละบางคนแพ้นี่เละทั้งตัวแล้วเจ็บปวดทรมานผมเห็นหน้าเข้าคุกสมัยรอบแรกอ่ะสมัยเด็กๆเห็นบางคนเดินเนี่ยเปิดขังเช้าเดินลงมานี่แบบ
กลางมาเลย
กลางมาเลยผมก็นึกว่าขาใหญ่โถมันเป็นหิด ขึ้นตามเนี่ยง่ามมือง่ามเท้าจักรแลแล้วเดินแบบเดินขาใหญ่เลยหิดแล้วบางเมื่อก่อนเมื่อก่อนจับหมูมันจับหมูสีใช่ไหมสีขาวสีเหลืองสีจางๆเนี่ยเดินผ่านไปเนี่ยสยดสยอง
เออ
ซีนรั่วประเก็นแตกเนี่ยน้ำเหลืองเยิ้มโอ้โหแล้วมันเป็นกันเยอะข้างในอ่ะ
เป็นแต่มันน่ากลัวจริงเราเคยเจอเราเคยเจอ
ตอนแรกๆกลัวทรมานเจ็บปวดเจ็บปวดเราเข้าคุกไปส่วนใหญ่จะไม่รอด
อืม
ก็จะโดนไอ้หิดตะมอยในเล่นงานแต่พอเราหลายรอบหลายรอบเนี่ยเขาเรียกว่ามันเหมือนคนเรามันมีวิชาพิษต้านพิษ
อ่า
เราเคยรับพิษไปแล้วไงร่างกายมนุษย์มันมหัศจรรย์อยู่แล้ว
อืม
มันมันสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้เพราะเราเคยรับไอ้เชื้อหิดมาแล้ว
อืม
พอเราเป็นคนใหม่เข้าไปสมมติเราหลายรอบแล้วเราเข้าไปอีกเนี่ยเหมือนตะมอยมันมาเจอเราเนี่ย เฮ้ยกูไม่แรงนะ สีกันสีกันเจอกันบ่อยเจอกันบ่อยกูไปลุมโซโล่คนใหม่ดีกว่า
เออ
เด็กหน้าอ่อนเข้ามาขาวๆเกี้ยงๆเนี่ยเข้ามาตัวขาวๆเกี้ยงๆเนี่ยอยู่ไปแป๊บเดียวพอเม็ดเด็ดขาดมาเนี่ย
อืม
เละละ
อืม
เนื้อตัวเละแล้วตูดเติดพังหมดแล้ว
เออ
ภาษาข้างในเขาเรียกว่าทำลายวรยุทธ์ ทำลายวรยุทธ์ทำลายทรัพย์สินตัวเอง
เออ เออ
ตูดเติดพังหมดเละเทะหมดพวกเนี้ยแต่ส่วนหนึ่งมันก็ดีนะมันเหมือนมันปลูกฝังให้เราอะดูแลตัวเอง
อืม
เราต้องสะอาดเพราะเราถ้าเราไม่สะอาดเนี่ยมันเราจะโดนไอ้ตะมอยเนี่ยเล่นงาน
เออ เออเออ
ขาเขอเละเนื้อตัวเละเทะหมดเสียทรงหมด
แต่มันก็จะสะอาดยากมันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่มันอยู่อย่างนี้มันก็ยากหน่อย
คือเนี่ยคนเข้าไปติดคุกอะคือผมว่ายุคปัจจุบันก็มีนะอ่าแต่สมัยก่อนพี่เคยบอกสถานพยาบาลยังไม่มีเลย
อืม ใช่ใช่ผมอยู่ในยุคที่ สถานพยาบาลยังไม่มีเลยที่บางบอนเนี่ยคุกเปิดใช้บริการแล้วนะแต่ไม่มีสถานพยาบาลงงไหม
งงดิ
ผมงงเลยผมเข้าไปแล้วแล้วกูเจ็บไข้ได้ป่วยกูจะทำยังไง ไม่ อ่ามันมีแค่ไม่ไม่เรียกว่าสถานพยาบาลเนี่ยเขาเรียกตอนนั้นเขาเรียกอะไรพอบอมันจะไปอยู่ในแดนสามในยุคนั้นนะแดนสามใช้ห้องนอนห้องหนึ่งนั่นแหละเป็นที่ทำการแต่ว่าอุปกรณ์อะไรมันไม่มีหรอกมันไม่มีเตียงคนไข้มันไม่มีอะไรที่พอจะรักษานักโทษได้หรอกแล้วผมเห็นในยุคนั้นนะมันเป็นอะไรที่หดหู่มาก
อืม
นักโทษมันป่วยเนี่ย ป่วยหนักๆเนี่ยนอนพังงาบพังงาบแล้วเนี่ย ยุคนั้นนะยามันยังไม่ถึงอ่ะ เอดทีบีเนี่ยนอนเรียงกันเป็นตับใต้ตึกเขาใช้วิธีไงไหมเอาเชือกฟางอ่ะผูกไว้กับเสา
เออ
ล้อมไว้เหมือนให้นอนอยู่ในสายสิญจน์เนี่ยพวกมึงอ่ะไม่ต้องออกมาแล้วเราไล่พวกนี้ก็นอนเรียงเนี่ยผมเดินผ่านไปเห็นแต่ละคนเนี่ยนอนหัวทุกโรคเลยอ่ะบางคนก็พังงาบพังงาบแล้วผมสังเกตนะคนไหนหนักจริงๆในยุคนั้นน่ะ
เออ
เขาจะให้น้ำเกลือ
อืม
เขาก็ให้ใต้ตึกนั่นแหละเพราะพอบอมันไม่มี
อืม อืม
นั่นมันจะเป็นน้ำเกลือขวดเหลืองๆอ่ะผมไม่เข้าใจว่ามันคือน้ำเกลืออะไรนะขวดเหลืองๆผมเห็นใครให้น้ำเกลือเนี่ย
เออ
อีกอีกไม่นานเนี่ยได้ไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนทุกคน มันเหมือนเร่งให้ตาย
เออเออ
ไอ้น้ำเกลือเนี่ยเหมือนใครให้น้ำเกลือไอ้สีแบบเนี้ยไม่รอดสักคน
เออ
แป๊บๆก็ไปแป๊บๆก็ตายอะไรประมาณนี้เหม็นโอ้ตอนนั้นเป็นภาพสยดสยองบางคนนอนตายไปแล้วด้วย
อืม
นอนอ้าปากหวอตายไปแล้วด้วยเราเดินผ่านเนี่ยแต่เช้าต้องเดินไปกินข้าวก็ต้องเห็นก่อนกินข้าวต้องมาเห็นแบบเนี้ย
อืม
ยุคนั้นนะมันก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยจากที่เราหลอนๆเนี่ย มันก็กล้าแกร่ง ก่อนกินข้าวต้องมาเดินเห็นคนตายก่อนนอนเรียงโอ้โห
เหมือนเดินในนรกเลย
เหมือนเดินอยู่ในนรก
โอ้ไม่สุดยอดยุคนั้นยุคนั้นนะฮะ
ในยุคนั้นนะ อืม
นี่ก็เป็นเรื่องราวของ ความเป็นอยู่หิตตะมอย
ความเป็นอยู่ใน ในยุคนั้น
กะเทยซามูไรในยุคอดีตนะปัจจุบันนี้ก็คงไม่หนีกันเท่าไหร่อาจจะมีหยุกยาแต่ก็ไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปอยู่นะ
อืม อืม ใช่ใช่ บางเรือนจำตอนนี้อาจจะหลวมๆแล้วเมื่อก่อนนี่มันเบียดมากๆเบียดมากเบียดมาก
อืม อ่า ก็ลำบากมากนะครับใครที่รีบเข้าคุกไปตอนนี้ก็คุณก็เผชิญกับการสูญสิ้นอิสรภาพนะเราจะมีเงินมากเงินเท่าไหร่ก็เอาไปใช้ในคุกมันจะมีประโยชน์อะไรนะโอเคงั้นผมขอจบเรื่องเล่าไว้แต่ตรงนี้เดี๋ยวมาฟังพี่เอิญฟังเพลินๆพี่เอิญวัดใหญ่ตอนต่อไปว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรกันฝากติดตามครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่